ครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแบ่งปัน ผลการใช้งานหม้อต้มไข่ที่ผมได้รับมานะครับเป็นหม้อต้มไข่ที่ ไม่ก๊องแก๊งนะครับ วัสดุดี ยี่ห้อ kawu ในคู่มือเขาก็จะบอกวัสดุต่างๆที่ใช้ทำเครื่องตัวนี้ด้วยนะครับ ไม่ก๊องแก๊งราคาประมาณ เกือบ400 บาท ผมได้มาทดลองใช้แล้ว ใช้ได้ ตอบโจทย์ในการประหยัดพลังงานประหยัดน้ำนะครับตัวนี้ผมทดลองกับโซล่าเซลล์ด้วยโซล่าเซลล์ผมเป็นโซล่าเซลล์ชุดเล็กนะครับที่ผมทดลองใช้เนี่ย เป็นระบบ 12 โวลต์ 36 แอมป์อแบตลิเธี่ยมไอออนฟอสเฟตนะครับ ชุดเล็กสามารถใช้กับหม้อต้มได้นะครับ การที่เปลี่ยนพลังงานแบตเตอรี่เป็นพลังงานความร้อนเนี่ยมัน ปกติใช้พลังงานสูงนะครับแต่ตัวนี้มันใช้พลังงานแค่300 วัตต์มันเลยใช้กันได้นะครับ อันนี้ทำไข่ยางมะตูม ก็ได้นะครับที่ทดลองไข่ยางมะตูมไข่ลวกไข่ ต้มสุกนะครับบางคน เห็นรีวิวเขาบางคนก็ไปทำไข่ตุ๋นได้ในโหมด P4 ไข่ใบชาโหมด P5 ไข่โยเกิร์ต P6 อะไรเงี้ย แต่ผมลองแค่3ตัวแรกนะครับ เขาก็จะบอกข้างกล่องว่าเป็น300 วัตต์นะครับ ตัวนี้ วัสดุดีครับใช้งานได้ยาวๆเลย นะครับผม นี่ผมให้ดู ตอนเปิดกล่องนะครับเขาให้อะไรมาบ้าง นะครับหลังจากใช้งานก็รู้สึกว่า ประหยัด พลังงานประหยัดน้ำ แต่แบตควรจะใช้ถ้าเพื่อนจะใช้เอาแบตลิเธี่ยมไอออนฟอสเฟตควรใช้สัก50 mAh นะครับ50 mAh ที่ผมใช้ได้อะ เป็นช่วงของแบตเกือบเต็ม นะแบตเกือบเต็ม36 mAh นะเกือบเต็ม เพราะว่าช่วงแรกในการใช้พลังงานเนี่ยในการใช้เครื่องเนี่ยเอามันจะบูตไปอยู่ที่ประมาณ700กว่าวัตต์ แป๊บหนึ่ง ก่อนที่มันจะลงมา300วัตต์นะครับ อันนี้ผมให้ดูระดับมันจะมีระดับน้ำบอก ระดับต่ำสุดกับสูงสุดนะครับ ไม่ให้มันเกินนะครับ ไม่ให้ต่ำกว่าต่ำสุดแล้วก็ไม่ให้เกินระดับสูง นะครับตัวนี้ เขาก็บอกอยู่ บางคนทำไข่ตุ๋นเขาจะมีถ้วยมาให้ด้วย ถ้วยสแตนเลส304ตรงนั้นบางคนก็ทำไข่ตุ๋นอยู่ในถ้วยแหละ ก็จะใส่ระดับน้ำที่ต่ำหน่อยนะครับ อันนี้ต้มไข่นะครับ ก็จะมีโหมดตั้งเวลาล่วงหน้า ตั้งเวลาล่วงหน้าคือเรากดโหมดตรง P ก่อนแล้วค่อยมากดตั้งเวลา ตั้งเวลาล่วงหน้าได้12ชั่วโมง อันนี้ 0.5 แปลว่าครึ่งชั่วโมงนะครับ ตั้งล่วงหน้าหมายความว่าหลังจากตั้งเช่น 0.5 หลังจากตั้ง แล้วครึ่งชั่วโมงมันถึงจะทำงานนะครับ เนี่ย ตั้งไว้ ประมาณว่าเราอาจจะกะเวลาว่าพอมันต้มแล้วมันก็เช้าแล้วอะไรเงี้ย แล้วเราก็ค่อยแล้วเราก็ กินไข่ได้เลยไข่ที่เราตั้งเมนูไว้นะครับ นี่ครับแบตผม 36 mAh นะครับระบบ 12 โวลต์ แบตลิเธียมไอออนฟอสเฟต ต้องเน้นว่าแบตลิเธียมไอออนฟอสเฟตเพราะว่า มันใช้พลังงานได้เยอะ จากความจุมัน ถ้าเป็นแบตตะกั่วกรด ไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านมันจะใช้ได้แค่ 30% เองตะกั่วกรดเนี่ย อันนี้แบตลิเธียมไอออนฟอสเฟตขนาด 36 mAh ยังใช้ตัวนี้ได้นะครับผม300 วัตต์ได้ นี่ครับตัวนี้มันเกือบไม่ผ่าน มันเกือบไม่ผ่าน เดี๋ยวให้ดูว่าเพราะอะไร เนี่ยมันขึ้นไป700วัตต์800วัตต์ เนี่ยมันจะบูตแค่ช่วงแรกแต่แบตผมที่ตอนทดลองอ่ะมันแบตมันเกือบเต็ม นะครับ มันก็เลยใช้ได้ก็เลยแนะนำเพื่อนๆว่าถ้าใช้กับแบตลิเธียมไอออนฟอสเฟตเราใช้สักแบตสักประมาณ50 mAh นะครับ ผ่านอินเวอร์เตอร์ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าขนาดผม36 mAh ยังใช้ได้เลย ตัวนี้ แล้วมันเนี่ยมันขึ้นไปแป๊บเดียวแล้วมันก็จะอยู่ระดับนี้แหละ300 วัตต์ไปเรื่อยๆโหมด P1 คือโหมด ไข่ยางมะตูมที่เขาเรียก จากที่ผมใช้งานก็คือว่า P1 ก็คือว่ามันจะทำความร้อนอ่ะ10 นาที ทำความร้อนต่อเนื่องนะ10 นาที300 วัตต์เนี่ย แล้วก็ นับถอยหลัง5 นาที ในระหว่างที่มันนับถอยหลังเนี่ย ทุกนาทีมันจะมีการ ใช้พลังงานความร้อนประมาณ10 วิ ขั้นช่วงที่ขั้นนาที กระตุ้นเฉยๆกระตุ้นความร้อนไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับนับถอยหลัง 05 จน 04 ไปเรื่อยๆ คือถ้าเสร็จระบบแล้วก็รวมเป็น15 นาที ใช้ความร้อนต่อเนื่อง10 นาทีนับถอยหลัง5นะครับ ถ้าเอาขึ้นมาเลยมันจะเป็นไข่เกือบสุก ตรงกลางจะแดง ตรงกลางจะยังแดงๆอยู่ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากทำยางมะตูมไข่ยางมะตูมนะ นับถอยหลังเหลืออีกสัก2 นาทีเอาขึ้นมาเลยนะครับ ขึ้นมาเลย หรือว่าอยากทำไข่ต้มสุกก็ใช้โหมดนี้ได้โหมด P1 ก็คือว่า พอมันเสร็จระบบแล้ว ทำความร้อนต่อเนื่อง10 นาที แล้วก็นับถอยหลัง5 นาทีแล้วปล่อยเอาไว้ความร้อนของน้ำอ่ะมันจะทำให้ไข่สุก ตรงกลางจะเหลืองเลย นะครับ ปล่อยเอาไว้สัก5 นาที10 นาทีนะครับเพราะว่ามันมีความร้อนของน้ำอยู่ นะครับเพื่อนๆลองคิดดูว่าแต่ก่อนที่เราต้มไข่นะ ถ้าเราใช้เตาแม่เหล็กนะโอ้โห ใช้1,000กว่าวัตต์นะครับ8 นาที 10 นาทีนี่ต้องใช้เป็น 1,300 1,600 วัตต์เลย แต่ตัวนี้มันเป็นเครื่องเล็กๆ อยู่ในพื้นที่จำกัดเห็นไหม ใช้300 วัตต์สบายเลย เนี่ยนี่คือการประหยัดพลังงานนะครับ อันนี้นับถอยหลัง ไปแป๊บหนึ่งผมเอาขึ้นมาเลยนะ ก็เป็นยางมะตูมได้นะครับ แต่ถ้าเราโหมด P1 เราปล่อยให้มันสิ้นสุดจนนับถอยหลัง ถึง5เนี่ยมันจะเกือบสุก มันจะไม่เป็นยางมะตูมที่ผมใช้นะเนี่ยตอนนี้ก็ยางมะตูม เหลืออีกสัก2 นาทีเอาขึ้นมาก็ได้ ยางมะตูมถ้าชอบยางมะตูมนะ อันนี้ไข่ลวกไข่ลวกจะทำพลังงานต่อเนื่อง300 วัตต์ต่อเนื่องนี่5 นาทีนะครับแล้วก็นับถอยหลัง10 นาที แล้วก็ P3 ไข่ต้มสุกเลยแบบ hard เลยเนี่ย มันจะทำพลังงาน ต่อเนื่อง300 วัตต์เนี่ย10 นาที แล้วก็นับถอยหลัง15 นาทีนะครับ แต่ผมก็ใช้ P1 นะครับ เนี่ย ถ้าต้มสุกมันก็จะเป็นแบบนี้ P1 คือถ้าจะต้มทำ P1 ถ้าจะให้มันเป็นแบบนี้ ปล่อยมันไปสัก10 20 นาที รับรองเป็นแบบนี้แน่เลย แน่นอน มันใช้พลังงาน10ใช้พลังงานต่อเนื่อง10 นาทีแล้วก็ ใช้กับแบบกระตุ้นแบบนับถอยหลัง ไป5 นาที นะครับ นี่ผมให้ดูว่าใช้น้ำน้อยมาก ใช้แก้วครึ่ง สำหรับการต้มไข่ การประหยัดพลังงาน ทำให้เรา เวลาเราอยากกินไข่ต้มนะ เราก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะใช้ไฟเยอะนะครับ ต้มลูกเดียวก็ได้ต้ม2 ลูกก็ได้นะครับ แต่ก่อนเวลาผมจะต้มไข่นะ ถ้าใช้เตาแม่เหล็กนะโอ้โห มันเปลืองมากเลย1,000 กว่าวัตต์แล้วก็8 นาที 10 นาทีนะครับ อันนี้ เป็นเครื่องทำความร้อนที่ใช้กับโซล่าเซลล์ชุดเล็กได้นะครับอันนี้มัน ตอบโจทย์มากๆการใช้งานที่มันสะดวก แล้วก็ประหยัดพลังงานนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณที่ตามรับชมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ